รางวัลอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
ขออีกสักรอบแล้วกันนะฮะ
ขอโทษอ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบขอโทษ
รีบปะเนี่ย
We Let You Know
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
ครับ
อ่ารางวัลอะไรนะคะ
ครับผมก็จาก HOWE Awards นะครับ How Hottest Artist Award ครับผมก็เย้
เย
ปีนี้ก็กวาดหลายรางวัลอยู่คุณกวาด
ก็
เป็นเรื่องปกติ
เอ้ยอย่าเลย
และใช้ว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เราได้รับเกียรติมาอะไรอย่างงี้ก็ผมเชื่อว่ารางวัลนี้แบบว่าเป็นรางวัลที่แบบมีหลาย
อ่า
ๆ วงแล้วก็หลาย ๆ ท่านที่แบบว่าเหมาะสมมาก ๆ เหมือนกัน แล้วก็แบบว่าสมควรที่จะได้เหมือนพวกเรานะครับ แต่ว่าขอบคุณทาง HOWE นะครับที่เลือก LYKN ให้ได้รางวัลนี้ในงานนี้นะครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ เลย สัญญาว่าจะตั้งใจทำผลงานดี ๆ ต่อไปแน่นอนนะครับ
อย่างพอได้รางวัลทยอยมาอย่างเงี้ยมันมีความกดดันในการทำงานไหม
ก็กดดันครับรู้สึกว่าเหมือนเรายิ่งแต่เราเอารางวัลนี้มาเป็นกำลังใจมากกว่าในการแบบว่าพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปเรื่อยๆเหมือนกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆวง T-Pop วงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพยายามพัฒนาดึงจุดเด่นของตัวเองออกมา ใช่
แต่พอมันมีรางวัลก็มีความคาดหวังตามมาด้วย
ครับผม
มีผลกับเราไหมคะ
ก็เรียกว่าเราก็ทำเต็มที่ในทุกงานที่เราได้รับมอบหมายครับเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานแสดงหรือว่างานอีเวนต์หรือว่าเราก็พยายามทำเต็มที่ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าแฟนๆก็ที่มาดูก็คงคาดหวังว่า อยากดู LYKN และบางคนอาจจะเป็นแบบว่างานแรกที่มาดูก็แบบอยากจะแบบว่ามี first impression ที่ดีก็เราก็พยายามเต็มที่ในทุกเวทีครับผมที่เราไป
แสดงว่า World Tour จะได้เห็นอะไรใหม่ๆมันเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ครับ
ตอนนี้มีกี่ประเทศคะ
ยังไม่ทราบครับ
ประกาศ
อ๋อแต่ที่ผ่านมาปีที่แล้วปะผ่านมาปีนี้เหรอฮะ
มีอีกไม่ใช่เหรอจะมี
มาถึง ก็
กำลังจะมีอีกแต่
อันนี้กำลังจะ
คือ
ว่า
มีอีกแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศไปครับ
ใช่ยังไม่ทราบเลยครับว่ามี
ยัง น่าจะยังไม่
เท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวก็ถ้ามีก็คงได้รู้พร้อมกันครับผม
อ่ะสมมติถ้ามันมีแล้วเราจะเตรียมตัวยังไง
ใช่
เตรียมตัวยังไง
ก็ ซ้อมครับ
ซ้อมเยอะขึ้น
ซ้อมครับซ้อมเยอะขึ้นแล้วก็
ใช่
เรียกว่า เตรียมตัวเยอะขึ้น
เรียกว่าต้องเตรียมตัวร่างกายด้วยเตรียมตัวร่างกายเพราะว่าเราไป
ใช่
perform ทุกทีก็ต้องใช้แบบร่างกายให้คุ้มค่าที่สุดครับผมเพราะว่าการ perform ครั้งหนึ่งก็คือมี หลายแบบช่วงเวลามากๆแล้วก็แบบใช้เวลานานในการแบบ perform ให้แบบแฟนๆต้อง
ใช่เผื่อแบบ นั่งเครื่องบินแล้ว jet lag ด้วยอะไรอย่างนี้
เผื่อใช่เผื่อ energy ให้มันพอสำหรับการที่เราไปเจอแฟนๆ
ใช่
เรามีเวลาซ้อมกันเหรอ
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวมีแน่นอนครับมีแน่นอนมีแน่นอน
ก็มีอยู่นะ มีอยู่นะ
มีอยู่แล้ว
เพราะเห็นแบบว่า
ถ้าถามจริงแต่ละคน แบ่งวิธีการซ้อมของแต่ละคนยังไง
อ่าจริงๆก็จะเป็นทางผู้จัดการเขาจัดตารางให้เราใช่ก็แต่จริงๆถ้าวันไหนแบบว่าคนไหนไม่ว่างก็จะมีแบบเข้าคลาสแบบว่าแยกบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็จะไม่ให้งานเสียแน่นอนครับ
แบ่งวิธีการซ้อม
อ่ะ แล้ววันนี้แต่ละคนต้องเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าจะต้องแบบว่าเรียนรู้เพิ่มอะไร
โอ้
เพิ่มเติมตรงไหนสำหรับผมน่าจะเป็นการพูดครับ เพราะว่าอาจจะต้องรับรางวัลบ่อยขึ้น
อ๋
โอ้
ยังไงยังไงเอาให้จบอ่ะ
อ
โอ้ เอาไป
ไม่ถ้าเราแบบว่าเราได้แบบ speech บนข้างบนเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเราจะแบบว่าเออ มีพัฒนาการในด้านการพูดมากขึ้นใช่เราต้องแบบอาจจะอยากรับรางวัลมากขึ้น
อ่า
แต่วันนี้ว่ามีคนหนึ่งเงียบ
ใช่ครับ
Yes.
ไอ้กี้ยังไงนะ
อะไรนะครับอ๋อ วันนี้มันเป็นเลโก้
อะไรก
อิงกี้นี่คืนสู่ป่าไปแล้วเอ้ยไม่ใช่คืนสู่โลกจินตนาการไปแล้ว
็ ตอบเหมือนอิงกี้นี่คือยังไง
สู่ป่า
ค่ะสวัสดีพี่สื่อนะคะ ก็วันนี้อิงกี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนสาวงาม อ่ะงงแล้วคืออะไรอยากรู้ก็ต้องไปตามดูนะครับถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วแต่ก็ดูย้อนหลังได้นะครับมูเตเลิฟนะครับตอนเจ้าแม่ตัวแม่เนาะเอออะไรใหม่
จริงๆเลโก้ต้องเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ๆเรื่องการเพิ่มเติมนะครับของน้องเลโก้เนี่ยบอกได้เลยว่าครับก็ คือสำหรับผมเองละกันผมมองว่าการเพิ่มเติมมันคือการเหมือนแบบว่าเสริมสร้างพัฒนาการตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นมันตอบไม่ได้ว่าเราจะเพิ่มอะไรเข้าไปนอกจากแบบทุกๆอย่างที่เรามีอย่างเงี้ยครับผมใช่อะไรที่รู้สึกว่าแข็งแรงแล้วก็สามารถแข็งแรงได้มากขึ้นหรือแม้กระทั่งแบบทุกๆคนที่มองเข้ามาอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออคนนี้เขาเก่งด้านนี้นะแต่ว่าแล้วยังไงที่เราสามารถให้เขารู้สึกว่าคนนี้ยังเก่งได้ขึ้นไปอีกครับผมก็พยายามผมว่าอะไรแค่เป็นแบบน้ำที่ไม่เต็มแก้วแล้วกันครับผมให้อธิบายให้เห็นภาพครับผม
พี่ตุ้ยก่อน
ครับผม
เราจะเลิกเข้าฟิตเนสไหมเพราะหลายคนรู้สึกว่า เราเป็นฮักแล้วนะ
เราบุ๊บปะ เราบุ๊บปะ
ผมรู้สึกว่าเอาจริงยังผมรู้สึกยังแบบไม่ค่อยพอใจกับตัวเองเท่าไหร่นะ
จริงเหรอ
ใช่ผมรู้สึกว่าแบบรู้สึกแบบมันจะมีรู้สึกว่าตัวเองมีวินัยมากขึ้นครับแต่ว่ายังรู้สึกว่าก็ยังมีหลุดบ้างมีอะไรบ้างยังอยากแบบให้ตัวเองเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่านี้อะไร
เออแต่เราประกาศสักดาที่อิมแพคแล้วนะ
ในปีหน้า อะไรนะครับ
อืม
อันนั้นผมก็จริงๆก็ไม่ได้โป๊มากนะครับจริงๆมีพี่ชายผมหนึ่งโป๊กว่า กระดุมมันหลวมใช่ไหมพี่ใช่ไหมครับ
กระดุมหลวมครับช่างสไตลิสต์ไม่ยอมเย็บไว้
มันหลุดเองเหรอ อ๋อ
เขาเย็บไม่ดีใช่ไหม
เย็บไม่ดีโทษสไตลิสต์
คุณก็เลยปลดเลย
ใช่ ลมมันแรงด้วยในนั้น
โอ้โห
ไม่งั้นพี่นัทกับพี่โฮมเป็นยังไงบ้างกับกลุ่มของพี่
ลงเป็นแบบ
โห
จริง
ผมบอกเลยเขาฟิตมากๆนะครับก่อนคอนเสิร์ตนี้คือแบบ
มันไม่หลุดเลยอ่ะ
ผมไปฟิตเนสเหมือนกันแต่ว่าเจอเขาตลอดเลยแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยเจอแต่พอแบบช่วงคอนเสิร์ตก็คือเจอตลอดเลยแบบ
อ่า ใช่
เดินอยู่บนลู่เล่น weight ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าพอมีกล้องน้องเลยถ่อมตัวฮะ
อ๋อ
ใช่ไม่มีกล้องนี่โอ้โห ไม่อยากให้เห็นในห้องซ้อมเลยครับ
มันหนักกว่าหรือมัน
ทำไมอ่ะ
น้อยกว่า
มันเปิดทุกโอกาสที่เปิดได้เลยครับ
หมายถึงว่าเปิดใจ
เออ
ไม่ ตอนเต้นอยู่ไหมปุ๊บอ่ะคุณพูดเลย
เฮ้ย
เป็นการ boost energy
มันเป็นเหมือนเวลาผมเหนื่อยๆใช่ไหมผมต้องการแบบเหมือนโซลาร์เซลล์อะ
อ่า
ดูพลัง
เป็นซูเปอร์แมนชาร์จพลังเงี้ยเหรอ
เป็นซูเปอร์แมนชาร์จจาก
เรียก
เปิดแล้วมันมีพลังเหรอ
แสงอาทิตย์
อ่า
ดูรู้สึกมีพลังมากขึ้น
คือเลยเราอยากอวดหรือเราอยาก
เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของเขาเขามีวินัยเล่นนานอะไรอย่างนี้
ใช่ มีสองอย่างใช่คือไม่ภูมิใจก็อาจจะเครียดมากตอนนั้นเลยแบบซ้อมอยู่ไม่ไหวแล้วเครียดเลย
จริงเหรอเลโก้
จริง
ครับผมก็อะไรอย่างนี้เลยก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความมั่นใจที่แตกต่างกัน
เลโก้อันนี้ไม่ใช่อิงกี้แล้ว
เป็นอิง
<laughs>
กี้เป็นเลโก้
แยกไม่ออก
อ๋อตอนนี้เริ่มสับสนแล้วครับผมไม่ก็พี่เขามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะแสดงให้ใครดูล่ะเดี๋ยวแฟนคลับตรงนี้อีกก็เป็นลมอีกเอ้าใครเดือดร้อนพวกเราไงเราก็แสดงตรงไหนได้ก็แสดงเขาเพราะ ว่าพวกเราก็คือไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วหรือเรียกง่ายๆว่าปลง
safe zone
ครับเพราะผม
จริงๆจริงๆจริงๆคุณตุ้ยอยากได้มากแค่ไหน
อ่ะพี่ตุ้ยมีแบบมีเรฟให้เห็นภาพไหม
อะไรนะครับ
เป็นฮักหรือว่า
reference เหรอ ผมว่าตอนนี้ คนที่ผมชอบหุ่นที่สุดก็คือคุณธนัทด่านเจษฎา ผมว่าคนนี้คือสุดยอดมาก
ไม่ออกไปไกลเลยไม่ออกไปไกลเลย
จริง
ไม่มีคนอื่นหน่อยเหรอ
เป็นการแบบว่า
ๆอะไรนะ
<laughs> ไม่มีคนอื่นหน่อยเหรอ
ใช่
คนนี้คืออันดับหนึ่ง
แบบดาราฮอลลีวูดอะไรเงี้ย
ไม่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 ผมเปิดรูปพี่นัทดูก่อนเข้าฟิตเนสทุกวันเลย
ใครนะ
แต่เราไปไกลเกินพี่นัทถ่ายเข้าแล้วนะ
วิเขาเกินไปแล้วคนเนี้ยผมยอมแล้ว
จริงเหรอ
เคยขอโทษนะเคยวัดกันไหมสองคน
ขิงขิงอ่ะขิง
เคยแบบเคยไหม
อุ้ยมีบ้างมีบ้าง
เฮ้ยบ่อยวะบ่อยบ่อย
อุ้ยเราเคยในอดีตนะแต่ว่าตอน
ในอดีต
ไม่เคยตอนที่แบบยังไม่เล่นแบบเยอะขนาดนี้
จริงจังใช่
มีแบบวัน fitting
เอาจริง
อ๋อ fitting
ถอดเสื้อเหมือนกันเริ่มมาแล้ว 5 คน
แล้วก็เดินมา เอ๊ะ
อย่าไปนับว่าห้าคนโน
ห้าคนนะครับไม่ใช่สองนะ
น้องอิงกี้ยังไงนะ
ไม่ได้ดูหน้า
อย่าไปนับว่าห้าคน
อิงกี้ชัดสุดเลย
ห้าจริง
อ่า
อะไรงั้นให้เลโก้ถ้า เขาเรียกอะไรจัดอันดับหนึ่งสองสาม
เออด้วยความที่เราเห็นแล้วน้องอิงกี้มองยังไงบ้างคะ
หนึ่งสองสามสี่เนี่ย
อันดับหนึ่ง
ไอ้นี่สี่นะไม่มีตัวเอง
คือ
มีสี่ไง
คือเอาอย่างนี้นะครับคือด้วยความที่เรียกได้ว่าเราก็ ไม่ได้รู้จักอะไรอย่างนี้มากก็ค่อนข้างที่จะ เติบโตมากับการแบบว่าปิดเนื้อร่างกายมาโดยตลอดอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เลยแบบ เลือกได้ก็จะไม่ดูก็จะไม่มองอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าขอให้พี่ๆทุกคนอยู่อันดับหนึ่งละกันเพราะเขาก็มีความทุ่มเทแล้วก็ dedicate ในร่างกายของเขาแล้วรู้สึกว่าเขาก็ภูมิใจในร่างกายของเขาที่เขามีก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในใจน้องเลโก้ตลอดไปค่ะ
ตอบนะ
ภูมิใจในน้องชายคนนี้มาก
เอาสิเอาสิเล่นประเด็นสิ
เอาไว้อะเดี๋ยวไปลอยกระทงนะ
อะยังไงล่ะ
Happy New Year นะครับสื่อทุกสื่อเลยแล้วก็หวังว่าจะมี
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเลย
ถ้าเราไม่มีพิรุธเราต้องนิ่ง
อ่ะได้เรื่องที่ต้องเพิ่มเติมละ เราจะลองนิ่งดู
ๆอ่ะอยากผมต้องเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ผมว่าจริงๆก็ต้องเพิ่มเติมทุกทักษะเลยครับเพราะว่าเหมือนทุกศาสตร์มันก็มีแบบว่าเลเวลของมันผมอาจจะยังอยู่แบบเลเวลต้นๆ ใช่แล้วก็น่าจะต้องพัฒนาแบบทุกแขนงไม่ว่าร้องเต้นแรปเต้นระบำอะไรก็ตามหรือว่าอะไรพวกนี้ก็น่าจะต้องแบบว่าพัฒนาให้หมดครับผม
แต่ว่าพี่หงไม่อยากที่จะมีกล้าม
อยากเป็นฮัก
แบบเขา
ไม่ครับผมก็ไปเล่นยิมเหมือนกันแต่ว่าผมแบบว่าจะเน้นแบบเน้นพวก cardio เป็นส่วนใหญ่
สาย lean สาย lean สาย lean
ใช่แล้วก็ lean ๆให้แบบว่าผมสามารถแบบเต้นอยู่บนเวทีได้แบบ3-4
คล่องตัว
ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ใช่
ไปสาย
ใช่
อ่ะเขายกให้คุณเป็น
พี่นัทอ่ะพี่นัทต้องเพิ่มไหมหรือว่า
อุ้ย cover ครับเขาไม่
ไอดอลไอดอล
จริงครับ
ไม้ไอดอล
อะไรนะฮะ
เพิ่มยังไงบ้างความเป็น LYKN นอกจาก อยากเพิ่มตรงไหน
จริงๆก็ต้องเพิ่มด้านการ perform แล้วผมเพราะว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างที่แบบเราสามารถทำได้ในตอน perform ซึ่งก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าการ perform มันก็ไม่มีจุด max อยู่เลยครับก็มีอีกหลายอย่างที่เราต้อง discover ครับผมใช่
อ่ะแล้วคุณล่ะคะคุณวิลเลียม
ครับ
มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมในปีหน้า
การพูด พูดให้รู้เรื่องขึ้น
ไม่เพราะเหมือนมีแฟนคลับแบบว่าวงเราเป็นวงที่ร้องกับแรปชัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่
ใช่มัน
แต่ว่า
า
มีแบบว่าเรื่องคุณเนี่ยเยอะสุดเลย
ใช่
ใช่ใช่คือแรปชัดมาก
แรปไม่พูดพูดไม่ชัดแต่ว่าแรปชัดทุกคำ
อ่า
ไม่
ใช่แรปชัดทุกคำแต่ตอนแซวมุกชัดยิ่งกว่าแรปอีก
ชัดเออ
อยากให้ ฟังเอาวันนี้พี่เจอตัวแล้ว
ครับ
วันนั้นหมายถึงว่าอะไรหมายถึงอะไรที่แซววิลเลียม
เขาบอกว่าถ้าหลังอะไรนะ
เออ
อ๋อ
อ
ถ้าหลัง
อ๋อไอตีอะไรอ่ะ
๋อ ก็แบบเซลไลค์ยูไงถ้าแบบว่าวิลเลียมไม่รักก็มาหานี่ได้ใช่
อ่ะทำไมล่ะคะทำไมคุณไม่รักไลยูล่ะ
ทำไมล่ะไม่รัก
ไม่หมายถึงว่าแบบส่วนมากแบบ
อ้าวมันเป็นงั้นเลย
ไม่เหมือนแบบว่าแบบเวลาไปงานอะไรเงี้ยใช่ก็แบบว่าทีมแบบสมมติเขาอยู่ตรงนี้วิลเลียมไม่ค่อยไปฝั่งนี้หรือว่าเขาจะชอบบอกวิลเลียมไม่รักฝั่งนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ก็
แซว ต้องเตรียมมุกไปตลอดปะตอน stage
คิดเองไหมน่าจะมาเองเลย
เขาเก่งเขาเก่งมาก
มันผมว่าผมนั่งดูเยอะแล้วอยู่โอกาสไหนมาได้มันก็แบบมาใช้เองใช่
เพราะว่าอ่านหนังสือมุกอะไรเงี้ย
ใช่พี่อง
แป๊บนึงอ่านหนังสือมันคือหนังสืออะไร
พี่องแต่พี่องเขาเป็นคนอ่านหนังสือครับหมายถึงว่าเป็นคนอ่านหนังสืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขายหมดแล้ว
แต่อาจจะไม่ใช่หนังสือมุกทุกเล่มอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนังสือปกติอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคำศัพท์เขาเย่อะพี่ฮงอ่ะเป็นคนเก่ง
ใช เรียกว่าแบบเวลาดูคลิป TikTok ก็จะชอบไปดูคอมเมนต์คอมเมนต์คือแบบขุมทรัพย์เลย
ตลก
เพราะว่าแบบคนไทยตลกมากแล้วก็ผมชอบเวลาที่คนไทยแซวกันอะไรเงี้ยมันจะแบบว่ามีเรื่องราวที่แบบว่าคนไทยกันเองที่เท่านั้นที่จะ get อะไรเงี้ยฮะใช่ก็ไปแบบไปขโมยมาบ้างอะไรอย่างงี้
อ่ะให้หนึ่งมุกวันนี้อะค่ะ ขอเลยขอเลยตอนเนี้ย
อย่ามาเรียกผมที่รักถ้าไม่รักผมอย่างที่เรียก
เออ
ใช่ปะถูกปะวะ
อ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จะไม่ได้แต่อะไรทำนองนี้
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่อยากรู้ค่ายเราเห็นว่าจะมีคอนเสิร์ตเหรอ
หา
RISER
อะไรเนี่ย
เราจะมีสตาร์ลิมปิกไงใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่
โอเค
ค่าย RISER
สตาร์ลิมปิกอ๋อ
ไม่ RISER RISER Music
เกือบเกือบหยิบมาจากข่าวแล้วเมื่อกี้
อันนี้ผม
มีคอนเสิร์ต
เรื่องมันหลุดมาจาก
นึกว่าจะรอดแล้ว
แม่ค่ายเราคุณดาว
รู้จักใครครับ
อ๋อเหรอ
รู้จักพี่ดาว
คุณแกงส้ม ก็เลยพี่แค่อยากรู้พี่เลยได้ยินข่าวลือมาพี่เลยถามไปก่อน
เอ๊ะ
พี่เชื่อมั่นในตัวเลโก้อ่ะมา
เลโก้เลยเลโก้เลยผมไม่เกี่ยว
เอ้า
หารห้านะเว้ย
เลโก้เลโก้ดีๆเลโก้
คือเราก็เป็นตัวแทนของ Riser Music นะครับผมที่มารับงานรางวัลในงานครั้งนี้
อ๋ อ
แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆเลยที่จะบอกให้ทุกคนรู้ว่า พวกเรารักกันครับผม
อ่า
แล้วเราก็อาจจะมีงานให้แบบว่ารวมตัว RISER เพราะทุกวันนี้เรียกได้ว่าในครอบครัว RISER Music ก็มีคนศิลปินเข้ามาเยอะขึ้น ครับผมก็จะมีแบบมีทั้งน้องใหม่อะไรเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆครับผมก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นกลุ่มใหญ่ให้ทุกคนได้พอจับสังเกตได้แล้วนะตอนนี้ก็เลยอาจจะแบบว่าพามารวมตัวกันบ้าง ตามงานอีเวนต์ต่างๆ อะไรแบบนี้หรือว่าคอนเสิร์ต Starlympic หรือว่า
แต่ปีหน้าจะได้ดูไหมคะ
ปีหน้าดูอะไรครับอยากดูอะไร คอนเสิร์ตของ
อ๋อมี
มีอีกเรื่อยๆนะ
ไม่อาทิตย์เดียวนะ
ไม่แบบแต่มีแน่นอนเพราะว่าแบบว่า GMMTV เราจัดคอนเสิร์ตเยอะมาก
ใช่
ก็บอกเลยว่า เลือกสรรเอาเลยผมไม่รู้เหมือนกันมีไม่ว่าจะเป็นคู่หรือว่าศิลปินอะไรก็เลือกสรรจัด
ผมจะโดนกินหัวแล้วครับ
ไปได้เลยฮะ ใช่
ความหวังอยู่ที่พี่นัทแล้วสรุปจบให้พี่หน่อยค่ะสรุปของเลโก้เมื่อกี้
แน่นอนครับว่าเราติดตามครับ ติดตามได้ทาง LYKN Official นะแล้วก็
อ่าอ่า
Riser Music แน่นอน คุณจะไม่พลาดข่าวสารนี้แน่นอนครับผม ถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตก็ฝากติดตามแล้วก็ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินให้ดีๆนะครับผมแล้วไปเจอพวกเรากันครับ
เรียกว่า LYKN Official หรือ Riser เนี่ยก็คือครบถ้วนข่าวสารใช่ไหม
ใช่แน่นอนครบเลยวิลเลียม
อ่า
เตรียมหา insert ค่ะ
เตรียมผ่านค่ะ
ของเข้ากลางค่ะ
อะไรนะครับ
ต้องถามพี่ตุ้ยอ่ะ
รอด
รอด